สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบมาพ้อกับครอบครัวสุขสันต์อีกแล้วเด้อมาเบิ่งกับข้าวพ่อสุกแม่ตูนเพิ่นมีทางทองตายายเนาะ ตาโต แวะข้างทางมีเลิกงานมาเมื่อยๆพี่น้องเอ้ยคิดอยากตั้งนานเลยดอกโดนๆแล้วกินที่เนาะ เบิ่งกว่าอันแมงไม้ก็ต้อมไปต้อมมาแท้ๆนะอืมของแซ่บเพิ่น อันนั้นเมี่ยงปลาเผามื้อนี้ฮะ น้ำจิ้มเพิ่นให้มาพี่น้องจ้าสองอย่าง มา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 กินน้ำกันว่าวลายยายห่างอันนี้ก็พักเพิ่นให้มาเด้อ อันนี้ก็แกงเห็ดขมจ้า มามากินด้วยกันแซ่บแซ่บ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้
สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มามากินข้าวน้ำแม่ตุน ครอบครัวสุขสันต์เด้อค่ะ มื้อนี้กับข้าวเฮากับบ่มีหยังเนาะพี่น้องแม่ตุนเลิกงานมา อืม ตอนเย็นแวะข้างทางเพิ่น ปลาเผาอยู่ข้างโรงเรียนชำนาญน้องหลานแหละห้านเดิมเลยพี่น้องจ้า อืม มามาปลาเผาปลาทับทิมเด้อพี่น้องเด้อเมี่ยงปลาเผามื้อนี้ฮะ หน้าแล้วบ่ได้กินแล้วคืออยากมาแต่งานเมื่อยๆแล้วคืออยากก็เลยว่าซื้อมาซะ มากิน กับแกงเห็ดขม มามาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ที่ใจดีที่น่ารักที่อยู่ใกล้อยู่ไกลพังลาวพังไทย ในประเทศและนอกประเทศเด้อค่ะ มามากินข้าวร่วมกัน ผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะได้เด้อจ้า มามามา ขอกินน้ำก่อนเด้อคอแห้ง ก็จะได้กินข้าวลงต้องกินน้ำ เมี่ยงปลา แซ่บๆน้ำกันมาเด้อมาเด้อ ลงก่อนเด้อ เห็ดขมกับบ่แม่นแม่ตุนแกงเองนะ ของอัน น้องแม่ตายแม่น้องโบ เลิกงานมาเพิ่นละแวะเพิ่นละห้องแวะไปเอาเพิ่นแกงชุกใหม่ๆ ถามว่ากินบ่แกงเห็ดขมไปค่ะกินอะไรเนาะ แกงชุกเรียบร้อยแล้วแห้งกินแล้วว่าสัตว์ท่านให้แกงน้ำแล้วมันมีเวลาว่าเมื่อยมาแต่งานแล้วเมื่อยว่าสัตว์ แกงชุกแล้วกำลังชุก เพิ่นละแบ่งใส่ถุงมาให้กินพอดีเลยพอดีเลยสิไปสู่พี่น้องกินว่ะ แกงใส่ใบยะนางน้ำยะนางพี่น้อง กลาง เนี่ยผักแต้ว ผักอะไร แซ่บๆ นี่เพื่อนอันนี้ นี่เพื่อนไหนมาพัน มันจุ่มไปลวกกับปุ่นใส่ มันมีเพื่อนก็พอละ กินไปไรนี่กะ ผักพันเบิ่ง แซ่บแซ่บพี่น้องเด้อมาเด้อลูกหลานอยู่ใกล้อยู่ไกล บ้านใกล้เฮือนเคียงเด้อกินข้าวน้ำแม่ตูนพอสุกเด้อจ้า แซ่บแซ่บคือเก่า ยังคิดฮอดคิดถึง คือเก่าทุกคนเด้อลูกหลานผู้ใดก็ดี แต่ช่วงนี้ยังเห็นงานงบเนาะ อืม ค้างบ่ ข้างมันก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวสอบข้างมันมัน
โอ้ เกือบเป็นกิโล
อืม <coughs> บ่ใส่เกลือกับไผ่ไหมเนาะพี่น้อง เจ้านี้เขาทาเกลือสดๆเลยนะเขาไม่ได้ใส่แป้งน้ำ บางเจ้านี่เขาใส่แป้งเพราะว่าย่านเกลือออกจากตัวมัน ตีแข็งๆให้มันแป้งเลยพี่น้อง อันนี้เขาทาเกลือสดๆเลย
ยันบ่หอม
ไม่ใช่ย่านนั้น อันนี้นั่นก็ เกลือหล่นออกจากตัวมัน เขาเลยใส่แป้งเกาะไว้ เอาเวลามันแห้งแล้วมันก็ติดเลย มันมีแต่เกลือล้วนๆ ตก คักขนาดเนาะแจ่วกับซีพูดหาพูดได้เบิ่นหายมานี่ <laughs> อืมอันนี้ซีฟู้ด มันจะหวาน จะถั่ว กินไปสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หามื้อกินมื้อ มื้อได้มื้อแห้งกะ ชื่อแนบแซ่บมากินแน่จักหน่อย ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเอามืองม อืมอย่างมัน ไข่บ่ ถ้าไข่พอสุกพี่น้องเอ้ย ตะไคร้ใบมะกรูด <laughs> ตะไคร้ใบมะกรูดเต็มเลยในท้อง แซ่บๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย หนัง ปลาทับทิมนี่แซ่บ มันบอกข้าว หอม จะว่าจะว่านานเลยเนาะพี่น้อง ยามพี่น้องเมื่อยดังเบิ่ง ขอกินคำนี้ก่อนเด้อจ้า ไว้กินลังไม้กันเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนี่ค่ะขนาดเลย แกงเห็ดไปสิคืนฮอดบ้านเด้พี่น้องเอ้ย แค่แท้ มันตูนน่ะบ่มีเวลาไปหาเห็ดหาหอก็ มัวแต่ทำงานอยู่ เลิกจากงานมากับมืดค่ำกำตาทอดบ้านกับทุ่มสองทุ่มพี่น้องเอ้ย ห้องพี่น้องอีกก่อนมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกหลานอยู่ใกล้อยู่ไกล ทางใกล้เฮือนเคียง ท่านผู้ชม ที่ใจดีมากินข้าวน้ำครอบครัวสุขสันต์เด้อค่ะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เด้อจ้ะแซ่บๆ อืม สดคำนี้ก็ กำลังกินขักเนาะพี่น้อง <laughs> แซ่บๆเลย อืม เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอ ลาจากพี่น้องไปก่อนเด้อไปพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่ไปลงคลิปขออภัยเด้อเมื่อยแห้งแล้วก็นอนอาบน้ำนอนแนบ มื้อนี้จะได้ลงให้พี่น้องดูจ้าบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันคนทำงานทำการเนาะขอบพระคุณมากๆค่ะทุกท่านที่รับชมค่ะ
สวัสดีครับผม